เดิมไปเริ่มที่เวลา 6 โมงเย็นก่อนครับฟุตบอลวีลีกของเวียดนามนะครับบินดิ่งรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับฮานอยอันดับ 3 ครับบินดิ่ง 40 แต้มจากการชนะ 11 เสมอ 7 แพ้ 5 เกมล่าสุดบุกชนะฮองอัญญาไลมา 1-0 นะครับพาทินงอกติดโทษแบนลงไม่ได้นะครับแกนหลักๆก็ชาฮินดุกฮงมักฮองกัปตันทีมนะครับกองหน้าเป็นอลันชาวบราซิลครับในขณะที่ฮานอย 39 แต้มจากการชนะ 12 เสมอ 3 แพ้ไป 8 เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะคองอัน 2-1 นะครับมีทีมฮอลตัวลักเซมเบิร์กพามทวนไฮนะครับกองหน้าเป็นโจเอลตัวแคเมรูนครับนัดแรกเจอกันบินดิ่งบุกชนะ 1-0 คู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงนะครับพี่เอกชอบไปที่บินดิ่งครับยังไงเล่นในบ้านแม่เกมนี้มีฮึดแน่นอนไม่แพ้เป็นอย่างน้อยไม่เสมอก็ชนะเชียร์บินดิ่งนะครับขยับไปที่เวลา 2 ทุ่มไปดูยูโรนัดที่ 2 ในกลุ่ม C ครับเซอร์เบียเจอกับสโลเวเนียครับเซอร์เบียประเดิมนัดแรกด้วยการแพ้อังกฤษมา 0-1 เกมนี้ต้องเร่งเลยนะครับดากันสตอยโควิดมีผู้เล่นแกนหลักๆอย่างเนมันยากูเดลครับแดนกลางเซอร์เกมิลินโควิดซาวิดนะครับตัวริมเส้นเนี่ยฟิลิปคอสติชดูซานทาดิตกัปตันทีมก็น่าจะต้องออกสตาร์ตตัวจริงในเกมนี้นะครับส่วนกองหน้าอเล็กซานดรามิโตรวิชดูซานวาลาโฮวิชนะครับในขณะที่สโลวาเนียครับประเดิมนัดแรกถือว่าทำได้ดีครับเสมอเดนมาร์กมา 1-1 มัตเตเก็กกุนซือเนี่ยก็ผู้เล่นที่เราคุ้นหูหน่อยก็ยานโอบักเป็นประตูนะครับตรงกลางมีชิมี่เอสบิกกองหน้าอันดาสปอร่ากับเบนจามินเชสโกนะครับแล้วก็มีเบนจามินเวอร์บิกเป็นตัวสอดแทรกครับเจอกันมาหนล่าสุดคือยูโรถ้าเอายูโรคือยูโร 2012 รอบคัดเลือกตอนนั้นสโลวาเนียเบียดชนะ 1-0 เกมบ้านเซอร์เบียจบ 1-1 แต่ว่าหนล่าสุดจริงๆคือเนชั่นลีกเมื่อ 2 ปีก่อนเป็นการเสมอกัน 2-2 นะครับแน่นอนก่อนเกมเซอร์เบียเป็นต่อเกมนี้เซอร์เบียแพ้ไม่ได้นะครับส่วนสโลวาเนียก็ต้องพยายามชนะเพื่อหวังเข้ารอบไปเลยเช่นเดียวกันนะครับเกมแบบนี้พี่เจยังชอบที่เซอร์เบียครับมองว่าวันเล่นกับอังกฤษเล่นดีนะครับเพียงแต่ว่าขาดความเฉียบคมเกมนี้น่าจะจูนกันมาดีครับเซอร์เบียจะเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเพื่อไปลุ้นเข้ารอบต่อไปนะครับ ปิดท้ายที่บอลเช้าเลยครับ 7 โมงเช้าฟุตบอลโคปาอเมริกานัดเปิดสนามเลยครับอาร์เจนตินาจะเจอกับแคนาดานะครับเล่นที่แอตแลนตาสหรัฐอเมริกาครับอาร์เจนตินาทีมเต็งเนี่ยอุ่นเครื่องเกมล่าสุดถล่มกัวเตมาลามา 4-1 นะครับแน่นอนดาวดังชุดนี้มันครบนะครับลิซันโดมาติเนสโอตาเมนดี้เกมรับตรงกลางมีทั้งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เอนโซเฟอร์นันเดสนะครับกองหน้าลิโอเนลเมสซี่เลาตาโลมาติเนสครับในขณะที่แคนาดาอุ่นเครื่องเกมล่าสุดเสมอฝรั่งเศสมา 0-0 นะครับมีอิสเบลโคเน่คุมเกมรับตรงกลางแนวรุกทาจอนบูชานานนะครับกองหน้าไคลาลินโจนาธานเดวิดเป็นตัวชูโรงครับหนล่าสุดที่เจอกันต้องย้อนไป 14 ปีก่อนในเกมอุ่นเครื่องนะครับตอนนั้นอาร์เจนตินาก็ถล่ม 5-0 แน่นอนก่อนเกมเขามองอาร์เจนตินาเป็นต่อเยอะแน่นะครับย้ำว่าเป็นบอลเช้านะครับเตะ 7 โมงเช้าวันพรุ่งนี้พี่จะดูแล้วเนี่ยแม่อาร์เจนมาดีจริงๆนะครับเกมอุ่นเครื่องกับโกเตมาลาเมสซี่กับลอโตโร่ก็ยิงคนละ2ลูกครับดูแล้วแคนาดาเกรดบอลเป็นรองเยอะนะครับวัดใจอาร์เจนตินาจะชนะขาดถึง2ประตูประเดิมทัวร์นาเมนต์นะครับให้เชียร์อาร์เจนตินาครับสรุป3คู่ในคลิปแรกนะครับชอบไปที่ บินดิ่งทีมชาติเซอร์เบียและทีมชาติอาร์เจนตินาครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย